สวัสดีครับ ท่านที่กำลังรับชมช่องดูดวงกับอาจารย์พิสิษฐ์นะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ท่านที่มีลัคนาเกิดในราศีธนู เป็นการพยากรณ์ดาวจรประจำเดือนเมษายน 2564 นะครับ มาดูซิว่าในเดือนนี้ดาวจรจะทำ อิทธิพล อย่างไรกับ เรือนภพของท่านบ้างนะครับการดูดวงในภาพรวมก็เป็นการ ดูดวงได้แต่การแสดงเรือนภพนะครับไม่เห็นดาวตั้งรับของท่านถ้าท่านใดมีความรู้โหราศาสตร์อยู่บ้าง ท่านก็อาจที่จะ รู้ว่าดาวที่ตั้งรับอยู่ในดวงกำเนิดนั้นเวลาดาวโคจรไปเป็นคู่มิตรคู่ศัตรูกันนะครับก็มีผลนะครับ ยิ่งบางคนจับทักษะได้นะฮะไล่ทักษะเกิดว่าวันจันทร์วันอาทิตย์อะไรเป็นยังไงนะก็จะไล่ไปนะครับนั่น ก็จะมีประโยชน์ยิ่งขึ้นนะครับแต่สำหรับท่านที่ไม่มีความรู้ก็ฟังคร่าวๆไปก่อนนะครับก็ พอที่จะนำไปใช้ได้บ้างนะครับอาจจะใช้สักได้ผลสัก 20-30% นะครับ เอาละครับดาวประจำตัวของท่านในเดือนนี้เดินดีนะครับคือดาวพระพฤหัส จากเมื่อเดือนมีนาสถิตอยู่ในราศีมังกร ได้ตำแหน่งนิดท่านอาจจะอึดอัดนิดหน่อยเพราะว่าเจ้าของบ้านคือดาวพระเสาร์เนี่ยเขาเข้ามาเคียงคู่อยู่ด้วยกันนะครับพระฤหัสไปอาศัย บ้าน หัวหน้าโจรอยู่นะครับ ดาวพระเสาร์นี่เป็นหัวหน้า ดาวบาปเคราะห์ ดาวพระพฤหัสนี่ก็เป็นหัวหน้าดาวสุภเคราะห์นะครับก็หมายถึงพวกผู้มีศีลธรรมผู้มีความรู้นะครับ ถ้าจะเปรียบแล้วก็อาจจะเป็นพวกพระภิกษุสงฆ์ผู้พิพากษาครูบาอาจารย์อะไรลักษณะที่ทรงภูมิทั้งหลายผู้มีคุณธรรมนะครับ ตอนนี้ได้โคจรไปอยู่ยังราศีกุม ก็ ไม่มีเจ้าของบ้านอยู่เจ้าของบ้านย้ายไปอยู่ที่อื่นนะครับย้ายไปอยู่ในเจ้าของบ้านคือดาวพระราหูย้ายไปอยู่ในราศีพฤษภ นะครับเป็นภพอริแก่ท่าน ดาวพระพฤหัสย้ายในตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าการโยกหน้าอันนี้ดีนะครับเดิมนะอยู่ในราศีมังกรคือชิดกับลัคนาเกิดท่านเลยเขาเรียกเป็นศูนย์พาหะนะครับก็แต่พอโยกหน้าเนี่ยก็จะให้คุณนะฮะเป็นในเชิงให้คุณบ้าง ถ้าให้คุณมากๆนี่คือต้องมากลุ่มลัคนาคือมาทับเลยนะฮะจะให้พลังแรงอันนี้ก็จะได้พลังสัก 3-40% น่าจะได้นะครับ เอาละครับดาวพระพฤหัสประจำตัวท่านโยกหน้าแล้วเดิน ดีด้วยนะครับเดือนนี้นะครับเดินเป็นปกติ ถือว่าดาวท่านมีพลัง แต่การที่ไปอยู่ในเรือนพระราหูนั้นก็หมายความว่าท่านอาจจะต้องเจอในสิ่งต่างๆที่ ไม่ใช่พระรหัสธรรมดาแล้วพระรหัสไม่ใช่ความรู้แบบทื่อๆธรรมดานะ ก็จะโดนราหูเนี่ย รับคมพระรหัสก็จะต้องมีความคมมากขึ้นนะครับท่านก็จะต้องไปแสวงหาความรู้เพิ่มเติมนะครับความรู้ไม่ใช่ว่าในห้องเรียนอย่างเดียวนะครับความรู้ในการแก้ปัญหาในการใช้ชีวิตในการต่อรองเยอะแยะหมดเลยนะครับ เข้ามาเพิ่มเติมเพราะดาวพฤหัสกำลังทำมุม ไปสู่ภพปัตตนิและก็ภพลาภะของท่านดังนั้นท่านที่ทำงานในองค์กรก็มีโอกาสดีนะครับที่จะได้รับการ ชักนำนะฮะ ถ้าพฤหัสทำมุมนี้แปลว่าผู้ใหญ่จะชักนำชักชวนหรือนำเสนอท่านหรือให้โอกาสท่านนะครับไปในทางบวกนะครับในทางบวกท่านก็ จะต้อง เรียกว่าพัฒนาตัว เพื่อ เมื่อโอกาสนั้นมานะครับเรียกว่าเป็นดวงแห่งโอกาสทีนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางคนไม่ได้ดูดวงไม่รู้ว่าโอกาสมาไม่ได้พัฒนาตัวพร้อมไว้ ก็คว้าโอกาสนั้นไว้ไม่ได้นะครับ ครับใน ดาวประจำตัวท่านเนี่ยดีนะครับดีทีนี้มาดูดาวอื่นๆดาวอื่นๆที่เขาเรียกว่ากำลังโคจรไปนะครับดาวพระพุธ ก็เดินดีนะครับดาวพระพุธถึงแม้ว่าทำมุม90องศาแต่ได้ตำแหน่ง เขาเรียกว่าได้อุดมเกณฑ์เมื่อกี้ดาวพฤหัสก็ได้อุดมเกณฑ์นะพอขยับมาในราศีกุมนี้นะครับกับตัวท่าน และดาวพระพุธจะอยู่สัก วันที่11ก็จะย้ายมาอยู่ในราศีเมษนะครับ ก็เรียกว่าโคจรมาดาวพระพุธของท่านเนี่ยหมายถึงว่ามาจากภพปัตตนิคู่สัญญาหรือคู่ครองก็ดีนะครับ แล้วมาจากภพกรรมะก็แสดงว่าการงานของท่านเนี่ย พอได้ตำแหน่งยงยศเนี่ยมันน่าจะมีอะไรดีเข้ามานะครับมีความเข้มแข็งคือดาวมันเข้มแข็งนะครับแล้วเดินดีแล้วดาวพระพุธตอนนี้เดินเร็วด้วยดังนั้นการเจรจาติดต่อท่านนี่จะมากขึ้น ท่านก็จะคมคายขึ้นนะครับดาวให้พลังนะครับแต่ความคมคายมันไม่ได้เกิดจากนั่งรอแล้วให้มันคมคายอย่างเดียวนะครับท่านก็จะต้อง เรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องที่จะไปทำนะครับเพราะมันจะมีเรื่องที่จะเข้ามาทำมากขึ้นแล้วเรื่องนั้นอาจจะเป็นเรื่องด่วนๆด้วยนะครับเพราะถูกพลังแสง ของดาวพระอาทิตย์ตามติดกันไปเรื่อยเลยนะครับทั้งดาว พระพุธ และดาวพระศุกร์ นะครับดาวพระศุกร์ก็มาจากภพลา ภะนะครับ กับภพอริดังนั้นก็จะมีความเป็นลาภะโชคลาภด้วยและติดอริไปด้วยก็แสดงว่ามันก็มีความเข้มข้น มี สิ่งละอันพันละน้อยปัญหาเล็กๆน้อยๆให้ท่านแก้แต่ท่านไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับเพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรเพราะว่าตำแหน่งดาวเดินดีทั้งนั้นนะครับ มาดูทางด้านการเงิน ทางด้านการเงินมีดาวพระเสาร์เนี่ยเข้าไปสถิตอยู่ใน เรือนกระดุมพระของท่านก็แสดงว่า ดาวพระเสาร์เข้าไปเนี่ยมันจะเกิดความตรึงเครียด ในทางที่ดีก็เป็นความละเอียดรอบคอบเป็นความที่ประหยัดมัธยัสถ์เป็นความที่เรียกว่าท่านจะไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้แบบ ใช้เงินอะไรไปในแบบ ฟุ่มเฟือยมากหรืออาจจะฝืดเคืองถ้าดาวพระเสาร์ของใครไม่ดีเพราะตอนนี้ถึงแม้เข้ามาได้เรือนเกษตรแต่ถ้าดาวดวงเดิมท่านเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งมรณะวินาศเสาเดิมท่านนะครับท่านก็อาจจะมีความฝืดเคืองอย่างน้อยๆเนี่ยท่านก็คงมีความ เขาเรียกว่าวิตกกังวล หรือตึงเครียดทางด้านการเงินทีนี้ตึงเครียดมันมีหลายอย่างบางคนมีเงินน้อยก็ตึงเครียด แน่ๆอยู่แล้วไม่พอใช้ คนมีเงินมาก สำหรับชาวลัคนาราศีธนูมันก็มีความตึงเครียดว่าเอ๊ะมันจะเอาเงินไปงอกเงยอะไรไปลงทุนอะไรยังไงดีนะครับ ผมเคยมีลูกค้ามาดูดวงนะครับ สมัย ยุคพลเอกชาติชายเนี่ยเศรษฐกิจมันดีมากเลยแล้วดอกเบี้ยก็ดีมากเลย แล้วพอช่วงหลังการปฏิวัติ แล้วก็มีการ มาช่วงลดค่าเงินบาทยุคฟองสบู่แตกฮะประเทศไทยเมื่อปี 40 ดอกเบี้ย และ ช่วงนั้นเนี่ยมีความระส่ำระสายมากนะครับและหลังจากนั้นเนี่ย ก็มีการลดอัตราดอกเบี้ยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ลูกค้าผมคนหนึ่งเนี่ยเครียดมากเลยเครียดแบบเครียดแทบบ้าเลยนะเพราะแกมีเงินอยู่50 ล้าน แล้วแกก็เครียดอย่างเงี้ยเพราะผมก็มาดูอ๋อดาวเสาร์เข้าไปทำให้แกเครียดไอ้คนไม่มีสักล้านหนึ่งยังไม่ค่อยเครียดเท่าแกเพราะดอกเบี้ยมันลดนะฮะนั่นอันนี้คือความตึงเครียดของคนมีเงินนะครับ ดังนั้นชาวลัคนาราศีธนูท่านอาจจะมีเรื่องต้องใช้ วางแผนมากมายในการใช้งานทีนี้ไปใช้เรื่องอะไรบ้างนะครับความดาวที่มันจะเอื้อมแตะไปถึงเนี่ยอาจจะมาจากคนในครอบครัว คู่ครองคนรักของท่านหรือแม้กระทั่งการลงทุนใหม่ๆบางคนก็คันไม้คันมือ อาจจะอยากจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆนะครับ ก็ <coughs> พิจารณาวางแผนกันนะครับแต่คิดว่าน่าจะวางแผนได้นะเพราะดาวเสาร์มันเป็นดาวค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องของความรอบคอบสูงก็เรียกว่าบางทีสูงจนเชื่องช้าเลยฮะนะครับ มาดูทางด้านความรักนะครับความรัก ดาวพระพุธนี่เป็นภพปัตตนิดาวพระศุกร์ก็ข้องเกี่ยวความรัก นะครับเป็นความหมายของความรักเดินเกาะกลุ่มกันดีทีเดียวนะครับในช่วงต้นเดือนก็น่าจะมีความ แฮปปี้ดีนะครับแต่สำหรับ คนที่ ยังโสดๆอยู่เนี่ยท่านอาจจะพบรักใหม่ในช่วง การที่ดาวย้ายไปแล้วหลังวันที่ 11 12 นี่ครับ อาจจะไปพบ อะไรปิ๊งปังสดใสขึ้นมาใหม่จากอะไรบ้างน่าจะเป็นจากการ เดินทางจากการเข้าสังคมนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับสำหรับคนที่ อยากจะมีความรักพร้อมจะมีความรักนะครับครับ และดูแล้วในเดือนนี้นะครับในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีธนูนะครับราศีธนู ท่านอาจจะ มีโอกาสในการทำงานแต่ในช่วงของหลังจาก สงกรานต์มาแล้วเนี่ยงานท่านคงจะหนักขึ้นนะครับหนักขึ้นและดาวพระอังคารที่เข้ามาเล็งเนี่ย ท่านก็อาจจะ ต้อง ควบคุมอารมณ์นะเพราะดาวอังคารเป็นเรื่องของเป็นดาวแห่งสงครามแล้วเข้ามาเล็งลัคนาท่านไปอยู่ในภพปัตตนิด้วยบางทีก็อาจจะมี ความ วู่วามกับ คู่ค้าที่ไม่ค่อยสบอารมณ์มากนักนะครับหรือ บางคนก็อาจจะไปมีความวู่วามกับคู่ครองคนรักก็ควบคุมนะครับควบคุมอารมณ์พอดาวอังคารย้ายไปเนี่ย ความร้อนแรงในอารมณ์เนี่ยมันก็จะลดลงมาเองนะครับเอาละครับก็สำหรับเดือนเมษายนนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันเดือนหน้านะครับขอบคุณที่รับชมกันอย่างต่อเนื่องและขอต้อนรับท่านที่เข้ามาฟังในครั้งแรกด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่จะ ติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดเบอร์ผมก็จะ เป็น LINE นะครับแล้วก็ทักเข้ามาทาง LINE นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ